สวัสดีครับวันนี้ก็จะมา ดูนะครับความทุเรศของไอ้ดิสอะไรไม่รู้นะครับ มาว่าผมทำโปรแกรมยิงเบอร์นะครับปัญญาอ่อนนะครับลง YouTube นี่แล้วก็แคปมานะครับ ปัญญาอ่อนแบบออทิสติกนะครับอีเหี้ยเด็กปัญญาอ่อนนะครับ มาว่าผมปัญญาอ่อนนะครับอีเหี้ยนี่นะครับแล้วมาบอกว่าดีนะครับปัญญาอ่อนออทิสติกอีเหี้ยอะไรรำคาญไอสัตว์แท็กทำไมปิงเหี้ยอะไรปัญญาอ่อนนะครับ แล้วกูแท็ก2ครั้งนะครับ ว่าปิงนะครับนี่ดูหน้าตา ความทุเรศของมันนะครับไอ้เหี้ย ก็ประมาณนี้เลยครับ ดูนะครับ ก็แฉกูปัญญาอ่อนนะครับไอ้เหี้ย ก็จะตัดไปตอนยิงเลยนะครับ ปัญญาอ่อนนะครับออทิสติกนะครับไอ้เหี้ยเนี่ยไอสัตว์เว้ย
บทหนึ่งบทเล่าขานตำนานมา ปากต่อปากก็ว่าฉันเก่งตรา
ครับ ไอ้เหี้ยแล้วว่ากูเปรี้ยวไอ้สัตว์ ไอ้กูงงไอ้เหี้ย
ไม่ได้เจอสิ่งสูเสแสร้งมายา
เดี๋ยวตัดไปตอนยิงเลยนะครับไอ้เหี้ยเดี๋ยวผมยิงให้ดูนะครับจุ๊บมา ฉันไม่มีอะไรจะพูดไอ้สัตว์
ถ้อยคำว่ารักไม่ใช่แค่วาจา มิได้มุสาวาทาที่ลั่นวาจาว่ารักออกไปคำสัญญาที่เอ่ยออกมานั้นแล่นจากใจเพียงพริบตาที่ข้านำมาเจ้าอยู่หนใดจะไกลละฟ้าหรืออยู่แห่งไหนข้าจะตามหาไม่ว่าอย่างไร จากคำลือเล่าขานมาแต่โบราณโบราณทั้งสองได้พบผ่านกระทั่งกลายเป็นตำนานกลายเป็นตำนาน แม้ฝุ่นหรือเถ้าธุลีจะร่วงโรยทับถมใส่ผ่านสายลมโชกโชนและฝนโปรยทุกครั้งไป แต่เธอเชื่อหรือไม่ว่าหน้ากระดาษที่เธอและฉันได้เขียนเอาไว้ ไม่แปลเปลี่ยนเลย กาลครั้งหนึ่งหนังสือเล่มหนึ่งมีชื่อว่าฉัน บทหนึ่งบทในนั้นมีผู้ประพันธ์คือฉันและเธอ เนื้อความข้างในได้กล่าวว่าข้าพเจ้าจะรักเสมอ มอบความรักแด่เธอผู้เป็นหนึ่งเดียวที่ฉันต้องการ ขอแค่เพียงเจ้านั้น คนอื่นไม่สำคัญหรอกไม่หรอกใจ และขอให้เป็นตัวฉันเองที่ได้เป็นคนที่บรรเลงให้เธอนั้นได้ ฟัง ข้าขอภาวนาให้ดาวบนฟ้าจงได้รับฟัง ให้ข้าได้เห็นรอยยิ้มเพื่อนหน้าเจ้าในทุ กวัน ให้ข้าได้อยู่เคียงข้างกายเมื่อเจ็บเมื่อไข้ ให้เราทั้งสองอย่าได้มีใครมาพรากเลยแม้ฝุ่นหรือเถ้าธุลีจะร่วงโรยทับถมใส่ผ่านสายลมโชกโชนและฝนโปรยทุกครั้งไป แต่เธอเชื่อหรือไม่ว่าหน้ากระดาษที่เธอและฉันได้เขียนเอาไว้ ไม่แปลเปลี่ยนเลยกาลครั้งหนึ่งหนังสือเล่มหนึ่งมีชื่อว่าฉัน บทหนึ่งบทในนั้นมีผู้ประพันธ์คือฉันและเธอ เนื้อความข้างในได้กล่าวว่าข้าพเจ้าจะรักเสมอ มอบความรักแด่เธอผู้เป็นหนึ่งเดียวที่ฉันต้องการ ไม่ให้เจ้ากลัวจะป้องกันภัยแม้ตัวต้องตายก็ไม่เป็นไรขอเพียงเจ้าอยู่ ขอเพียงเจ้าอยู่ เจ้าไม่ต้องกลัวหากเมื่อวันใดเมื่อกายาข้าจะลาตายไป
เธออาจจะเคยเจอคนที่เขาเสียใจ ถ้าเธอกลัวที่เห็นความรักมันทำร้ายใคร นั่นไม่ใช่เรื่องของเราใคร จากกันไปเพราะวันเวลา เปลี่ยนใจไปเพียงแค่มีใครคนเข้ามา แต่ฉันไม่ใช่แบบเขา ไม่มีคำสัญญาให้เธอ ฉันว่าไม่สำคัญ แค่อยากบอกเธอนั้นให้รู้เอาไว้ ฉันมันเป็นคนแบบนี้รักใครเราก็รักฝังใจ รักเธอไปแล้วทั้งใจแม้พรุ่งนี้ฉันกับเธอจะต้องห่างไกลใจยังคงใกล้เธอ ฉันไม่มีวันเป็นของใคร เธอไม่จำเป็นต้องคอยอธิษฐานไว้ฉันรักเธอตลอดไป เพราะฉันไม่เคยเปลี่ยนใจ เธอหากในวันนี้เธอยังไม่แน่ใจ ให้เวลาได้ช่วยตอบเธอให้เธอมั่นใจ ว่าฉันไม่เคยเปลี่ยนไป ไม่มีคำสัญญาให้เธอ